ต่อนะคะทุกคน บรรยากาศสวยมากเลย นี้กำลังเดินทางไประยองนะคะทุกคน ให้ดูธรรมชาติข้างทางไปก่อน เดี๋ยวไปถึงที่หน้างานแล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็ดูธรรมชาติ ดูสะพาน ดูสายไฟ ดูรถวิ่งไปวิ่งมา ข้างหน้านู้นก็จะเป็นภูเขา ข้างหน้าจะเป็นภูเขานะคะทุกคน ใกล้ถึงหรือยังเนี่ย
ถึงอยู่ ยังอีกประมาณกี่กิโล
น่าจะอีก
30 นาที
ประมาณ 4 กิโล
4 กิโล
นี่ทุกคน ใกล้จะถึงระยองแล้ว โอ้ย เว้ย โน่น นี่ก็เป็นปั๊มนะคะ ข้างๆก็จะเป็นปั๊ม ปั๊มติดกันมากเลยนะ ปั๊มดาวกับปั๊มไม่น่ะ ติดกันมากเลย ทุกคน เดี๋ยวจะพาขึ้นเนินเนี่ย อันนี้ข้างหน้าคือเนินนะคะ เนินขึ้นแล้วก็ลง ดูธรรมชาติสวยๆไปด้วยกันจ้า ดูบ้านเมืองเขาว่าเหมือนบ้านเมืองตัวเองไหม <laughs> ระยอง นี่
อมตะซิตี้ อมตะ
ไม่ใช่ อันนั้นชลบุรีสิ ชลบุรีอมตะซิตี้ อันนี้ระยอง
อะไรวะ
ทุกคน เห็นไหมคะ อันนี้บนสะพานเด้อเนี่ย แม่น้องปุ้มปุ้มอยู่บนสะพาน ข้างๆก็จะเป็นยูคานั่นน่ะ ก็ปลูกยูคา ไม่ได้หาเห็ดขมเนาะ ว่างๆเนี่ย เดี๋ยวขากลับก่อน ถ้าเจอต้นยูคาตรงไหน เดี๋ยวให้แฟนลองจอดสิ จะลงไปดูไอเห็ดขม เขาเรียกเห็ดขม แถวบ้านแม่น้องปุ้มปุ้มเขาเรียกเห็ดยู ต้นยูคาลิตัส แต่แถวอื่นเขาเรียกเห็ดขมเนาะ
ขมก็ขมปูขมปู
แต่มันแล้วแต่คนชอบนะ บางคนเขาบอกว่ากินอร่อย แต่แม่น้องปุ้มปุ้มถามว่ากินได้ไหม ก็กินได้อยู่ แต่กินได้ไม่มากนะ เพราะว่ามันเวลาเรากินอ่ะ มันอร่อยอยู่นะ เวลาเรากินน้ำเข้าไปเนี่ย เอ้ย ขมคอมาก <laughs> แต่กินกับส้มตำอร่อยนะ ดอกตุมๆ ดอกตุมๆ กินกับส้มตำเคยกินอยู่ อร่อยมาก มีพี่คนหนึ่งเขาพากิน เขาซื้อส้มตำมาแล้วก็ใส่เห็ดขม สุดยอด บอกได้เลยว่าอร่อยสุดยอด นี่ ธรรมชาติ
นกตุ่มตุ่มนกตุ่มตุ่ม
เนี่ย ป้ายบอกว่าระยองสัตหีบตรงไป อ่าวอุดมอำเภอปลวกแดงกลับรถเห็นปะ เราก็ตรงไปนะคะเราไประยองเราก็ตรงไป เราไม่เลี้ยว ทุกคนบรรยากาศข้างหน้า โทรศัพท์ก็จะไม่นิ่งนะคะเพราะว่าแม่น้องปุ้มจับ ไม่ได้ตั้งกล้อง ท้องฟ้า สวยมากเลยท้องฟ้า สีฟ้าสวยมากเลย ข้างหน้า อันนี้พี่เขาทำถนนเนาะพี่เขาทำถนน ไปไม่ถึงภูเขาสักทีมองเห็นตั้งนานแล้ว <laughs> มองเห็นตั้งนานแล้วแต่ไม่ถึงภูเขาสักทีโน่นภูเขาอยู่ข้างหน้า คุณ อันนี้เขาปลูกมันหรือเปล่าเนี่ย ข้างๆเขาปลูกมันพื้นที่ว่าง เขาไม่ได้ให้ทำอะไรเนาะ นี่ บรรยากาศสวยๆข้างหน้าก็จะเป็นภูเขาดอกไม้ดูดอกไม้สวยมากเลยริมทาง ดูทุกคน สีแดงอุ้ยดูพวงนั้นไอ้ดูสิ อ๋อ <laughs> ไม่มีดอกเลยนั่นน่ะไม่มีอะไรนะใบไม้อ่ะมีแต่ดอกพูดผิด มีแต่ดอกไม่มีใบไม้เลย นี่ขึ้นเนินอีกแล้วขึ้นสะพาน ขึ้นสะพานก็ลงสะพานอยู่แบบนี้ มาทุกคนมาดู ระยองด้วยกัน ระยองจังหวัดระยองนะคะทุกคนนี่ใกล้จะถึงภูเขาแล้ว น่าสวยไหมคะ สวยไหมนี่ ให้ดูบรรยากาศ แถวแม่น้องปุ้มปุ้มอยู่ภูเขาไม่มีเด้อปทุมอ่ะไม่มีภูเขานะคะ เนี่ย แถวเราอยู่ไม่มีภูเขาพอเราไปที่อื่นมีภูเขา ตื่นเต้นมาก <laughs> เนาะ ตื่นเต้นมากสวย นี่จ้า มาชมบรรยากาศด้วยกันนะคะทุกคนวันนี้ช่องพาเที่ยวหาอยู่หากินไม่ได้พาหาอยู่นะ หาอยู่นะคะวันนี้คือพาเที่ยว ระยองชลบุรีกับระยองอันนี้คือมา ระยองชลบุรีก็เลยมาแล้ว นี่ ตอนนี้ก็ จะกลับรถไปเขาบอกว่าอะไรนะกลับรถ
เออไม่ได้กลับรถ
กลับรถหรือออกไป
มันมีที่กลับรถและมีที่ทางไปอมตะซิตี้
อ๋อ ไปอมตะ
กลับรถก็ได้ ไปกลับรถก็ไปนู่น
อ่ะ นี่ทุกคน ธรรมชาติ ข้างๆสวยๆ ทุสะพาน สะพานนะ
อืมตี
โอ้ย บรรยากาศโดยรอบ ดูบรรยากาศโดยรอบไปด้วยกันจ้า ใกล้แล้ว ใกล้จะถึงแล้ว เท่ากับเราไปหาเที่ยวเลยนะทุกคนนะเนี่ย เท่ากับเราหาเที่ยวกัน ได้เที่ยวไปในตัวด้วยนะ ส่งของแบบนี้ได้ไปทุกจังหวัด เท่ากับเราได้ไปเที่ยวในตัว เราจะแวะเที่ยวก็ได้ จะอะไรก็ได้ แต่แล้วแต่ใครอยากเที่ยวเนาะ ใกล้ถึงภูเขาแล้วนะ เห็นไหม เดี๋ยวถึงภูเขาถ่ายให้ดูอีกทีนะทุกคนนะ เพราะว่าตอนนี้จะติดไฟแดงละ นี่เข้ามาในซอยแล้วนะคะ ดูดอกไม้ริมทางไปด้วยกัน
อมตะเรียกว่า เรียกอมตะซิตี้
นี่ อันนี้เข้ามาในอมตะซิตี้แล้วนะคะทุกคน เนี่ย ซอยอมตะซิตี้ นี่ชมบรรยากาศสวยๆกับต้นไม้เขียวขจี โอ้ สวยมากเลยค่ะโน่นข้างหน้า เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะทุกคน บรรยากาศสวยมาก เนาะ ร่มรื่นมากเลย เขาทำได้สวยจริงๆ นี่ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะยาวมากเกินไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ช่องพาเที่ยวหาอยู่หากินจ้า